มันคือเจ้าแห่งดวงดาว ผู้ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วนามของมันก็คือเจ้า Unicorn ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ TFBYJChannel นะครับ เราจะมาพูดถึง ของเล่น Transformer ซึ่งเป็นตัวที่ ตอนนี้นะครับ กระแสมาแรงที่สุดแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า Unicorn นะครับ เจ้า Unicorn เนี่ย นะครับ เป็น Transformer ซึ่งเป็นดาว นะครับ ซึ่งเป็นดาวแต่กลืนกิน ดาวอื่นๆนะครับ ถ้าใครได้ดูการ์ตูนจะจะจะทราบว่า มันมีลักษณะอะไรยังไง นะครับ แล้วอยู่ๆนะครับ อยู่ๆเมื่อปี สัก สองพัน สิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ทางค่าย Hasbro นะครับ ใช้ ได้ออก โปรโมท หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับว่าจะทำเจ้ายูนิคอร์นนี้ นะครับ แต่มีข้อแม้ นะครับ น่าจะช่วงปลายปลายปีนะครับ ช่วงปลายปลายปี มีข้อแม้ว่า ถ้าจะทำ ต้องมีการระดมทุนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของของเล่นวงการ Transformer เลย เพราะอย่าลืมว่าช่วงปี สองพันสิบเก้า ปลายปีเนี่ย ย้อนกลับไป อันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ย้อนไปสัก สอง ปี แต่ก็อาจจะเป็นปีกว่าๆนะครับ หรือ สอง ปีพอดีเนี่ย มันมีปัญหาหลายๆอย่างกับโลกใบนี้ของเรานะ ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ดังนั้น เขาถึงไม่กล้าที่จะทำของเล่น ในราคาที่ค่อนข้างสูง มาให้แฟนๆได้ซื้อกัน แต่ก็มี วิธีใหม่ขึ้นมาก็คือ เหมือนการเปิดโหวตนะครับ จาก เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 Hasbro Pulse นะครับ ซึ่ง ประกาศออกมา ว่า จะทำของเล่นเจ้ายูนิคอร์น ขนาดไซส์ประมาณความสูงของร่างหุ่นประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ฟังไม่ผิดนะครับ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ซึ่งมันใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับ ใครนึกภาพตัว เจ็ดสิบ เซนติเมตรไม่ออกไม่ถูก คุณลองดูเจ้า Optimus จากค่ายเลวินนะครับ ไอตัวนั้นแหละ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เซน เจ็ดสิบ เซน ตัวเท่านั้นเลย พูดง่ายคือโคตรใหญ่ เป็นของเล่นที่ใหญ่ที่สุดละ แต่ตอนนี้ปัญหาของเขาคือ เขาทำออกมาเนี่ย จะขายได้ไหม แล้วราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงมาก เขาจึงทำการเหมือนการเปิดโหวต เปิดโหวตในที่นี้เนี่ยก็คืออ่าจาก Hasbro Pulse นะครับ เขามีการดีไซน์หรืออะไรเนี่ย จะใช้ชื่อว่า Has Haslab ซึ่งการผู้ที่ออกแบบหน้าเขาร่วมมือกันระหว่าง Hasbro และ Takara นะครับ ผู้ออกแบบเนี่ยถ้าถ้าข้อมูลผมผิดต้องขออภัยนะครับ น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ แล้วมาคิดกันว่าจะทำอะไรไง ระดม แต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีภาพออกมาแล้ว ก่อนที่เขาจะเปิดโหวตนะครับ เปิดโหวตยังไง พอมาถึงปี สองพัน ช่วงช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นั่นแหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือหรือต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มีการเปิดโหวต จากจากเว็บไซต์ Hasbro Pulse จำนวนที่เขาต้องการก็คือ แปดพัน ตัวครับ แปดพัน ตัว ผมแล้วทุกคนก็ตกใจ เป็นที่ฮือฮาสำหรับประเทศอเมริกามาก ซึ่งซึ่งซึ่งตลาดใหญ่จะอยู่ที่ฝั่งอเมริกา ผมว่าฝั่งญี่ปุ่นนี่คงจะเฉยๆ อาจจะมีแต่จะไม่เยอะ เสร็จแล้วเนี่ยทั่วโลกเริ่มได้ได้ยินข่าวนี้ปุ๊บเข้ามาเว็บไซต์มาดู ทางประเทศไทยก็มีนะครับ ก็คือชมกัน เฮ้ย แล้วราคาล่ะ สนนราคาถ้าผมจำไม่ผิดตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ตีเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆ เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็คือ แปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ หรือ แปดร้อย เหรียญ โดยประมาณนะครับ อาจจะมีบวกลบ ซึ่ง แปดร้อย เหรียญเนี่ย โอ้โห คูณ เราต้องคูณตีเรทกลมๆเหมือนกัน ยู เอส ก็คือ สามสิบ บาท แปดสาม ก็คือ ยี่สิบสี่ สนนราคาอยู่ที่ตัวละ สองหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งถามว่าแพงไหม ฝรั่งนี่ส่ายหัวก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ แต่ตอนนี้เขาก็ดูงานกันว่า มันมีรูปออกมาละเป็น prototype อะไรออกมา ทางไทยเราก็ดูทั่วโลกดูหมด เฮ้ย มันใหญ่จริงๆแล้วก็เขาผลิตเนี่ยแค่ แปดพัน นะครับ แปดพัน ตัว ก็เหมือนกับการจำกัดจำนวน ว่า Limited Edition ที่ แปดพัน ตัว แต่ตอนนี้เนี่ย เขาก็เริ่มเปิดให้ให้ลงทางเว็บไซต์เลยใน Hasbro Pulse เลย นะครับใครจะสั่งสั่งได้เลย นะครับแล้วก็มีการโอนมัดจำนะตอนนี้เนี่ยทางทางทางเว็บไซต์เนี่ยเป็นของทางอเมริกา ซึ่งชาวอเมริกาเนี่ยก็ถ้าใครจะสั่งก็สามารถโอนได้เลยปกติ แต่ของคนไทยหรือชาวต่างชาติอาจจะมึนๆงงๆว่าจะต้องทำยังไงกูจะต้องชำระทางไหนรับอะไรบัตรเครดิตได้ไหมซึ่งมันวุ่นวาย นะครับซึ่งมันวุ่นวายแต่ตอนนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ ยอดมันไม่กระเตื้องครับ เขาตั้งข้อแม้มาว่า ถ้าไม่ถึง แปดพัน ชุด แปดพัน ตัวเนี่ยเขาจะไม่ทำนะครับ ไอคนที่ไม่อยากได้ไม่เชียร์ไม่สวยก็เชียร์มึงจะได้เหรอมันจะได้เหรอในส่วนตัวผมเองยังคิดเลยว่า เฮ้ยมันสวยนะแต่มันจะได้เหรอ คุณคุณออกมา แปดพัน ถ้าไม่ถึง แปดพัน ก็ไม่ต้องทำล้มเลิกโปรเจกต์ไป ตอนนี้ทุกคนก็เลยต่างมาคือ อ่ะใครสั่งก็สั่งไปใครไม่สั่งก็จะมาดู หรือใครสั่งด้วยก็ก็ดูด้วยว่าวันนี้ตื่นเช้ามาต้องเข้าเว็บไซต์นี่แหละดูว่ายอดเท่าไหร่กี่ตัวละ ซึ่งมันก็เนิ่มเนิบมา เนิบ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 จนมันถึง deadline ปีสองพัน ยี่สิบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันก็ยังไม่ครบนะ เหลืออีกประมาณ สองพัน กว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคน พวกขาใหญ่พวกอะไรบอกเลยไม่ได้แน่นอน แต่ตอนนี้เนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่า เขาต้องไปไปคุยก็คือทาง Haslab Hasbro เนี่ย ต้องไปคุย กับทางร้านใหญ่ๆตัวแทนจำหน่ายใหญ่ๆของแต่ละประเทศ ซึ่งมันจะได้กระจัดถูกไหมอย่างอย่างคนไทยเนี่ยเราก็อยากได้ แต่มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายในเรื่องการ เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจะเข้าไปสั่งยังไงผมไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนอะไรไง ดังนั้นเขาก็เลยมีตัวแทน นะครับของประเทศใดอย่างร้านทางอเมริการ้านใหญ่ ของประเทศไทยเราก็มีเป็นเป็นของบริษัท นะครับแล้วก็เป็นของร้านที่อย่าง TFBYJ อย่างเงี้ยก็จะจะเปิดได้แต่ตอนนี้เนี่ยทางทางทาง TFBYJ เนี่ย ผมดูแล้วตอนนั้นเราอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วก็ต้นปีอีกต้นปี สองพันยี่สิบ โอ้โห เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ มาเรื่องโควิดต่างหาก นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ผมเลยบอกว่า คนสั่งเนี่ยน้อยมาก ดังนั้นผมเลยไม่เปิด แต่ทางใครจะเปิดก็ได้ ตอนนี้เนี่ยการเปิดรับออเดอร์ของแต่ละร้านแต่ละประเทศเนี่ย มันก็เป็นข้อดีเหมือนกับว่าเขาขายให้ทาง Haslab ถูกไหมครับ จาก สองพัน กว่าจน deadline มา ขอเลื่อน ขอเลื่อนนะครับ เลื่อนเพราะว่ายังไม่ถึง เลื่อนเพราะว่ายังไม่ถึง แต่ตอนนี้เนี่ยอิทธิฤทธิ์ของร้าน ร้าน ใหญ่ๆ แต่ละร้านสมมุติประเทศอเมริกามีสักใหญ่ๆสักห้าเจ้านะครับ ก็ เจ้าละเยอะมาก เฮ้ย ตอนนี้เริ่มยอดขึ้น เพราะว่ามีการสั่งภายในประเทศ อย่างประเทศไทยก็มีนะครับ เปิดกันอยู่ สามสี่ เจ้า นะครับ แต่ราคาต่างกัน นะครับ แล้วแต่ใครจะอะไรยังไง อันนี้ก็คืออ่ะง่ายละ ตอนนี้เราสั่งกับตัวแทนของใครของมันละ ง่ายละ ทีนี้เนี่ยยอดมันเลยประดังเข้าไป นะครับ ประดังเข้าไป จน deadline สิ้นสุดวันที่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น หก ตุลาของ ปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่แล้ว หก ตุลานะครับ หก ตุลาคม ปิด ยอดรับออเดอร์ ทั้งหมดทั่วโลก ทำไมทำมา ยอดกราฟเขาจะมีกราฟนะครับ จาก แปดพัน ตอนแรกไม่ถึง ตอนนี้กราฟเต็มที่เลย เต็ม limit เลย แถมจำนวนที่สั่งเข้าไปเนี่ย หนึ่งหมื่น up ก็คือ หนึ่งหมื่น บวก แปลว่ามีจำนวนการสั่งตามหลังเข้ามาอีก อีกตอนนั้นตอนแรกขาดอยู่ประมาณ สองพัน ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น เป็นหมื่นหนึ่งก็อีก สองพัน จำนวนการสั่งเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สี่พัน ตัว สี่พัน ตัว เอาเลขกลมๆอาจจะเกินนั้น นะครับ ตอนนี้ก็เลย ได้ผ่านละ ตัวนี้ได้ผลิตทุกคนก็ดีใจผลิต ตอนนี้ก็ตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตารอข้อมูลเป็น prototype มา อ่ะ มาพอมา แปลงโชว์ในงาน ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันก็มีงานนะ ที่ผ่านโควิดมาเนี่ย ทางต่างประเทศเขาก็มีงาน ก็เปิดตัว นะครับ เปิดตัวเจ้าไอตัวเนี้ย Unicorn ตัวนี้เป็น Transformer War for Cybertron อ่า ภาค The Movie นะครับ เป็นตัว Unicorn ปี แปดหก ภาค The Movie แล้วก็ สมอารมณ์หมายกัน ทีนี้ก็รอของ จน ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ของ release ถึงประเทศไทย อันนี้ผมถึงผมพูดถึงของที่เข้ามาในประเทศไทย ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ บางเจ้าก็สิ้นเดือนนี้ ราคาอาจต่างกัน แต่ผมเชื่อว่าของคนไทยน่าจะถูกที่สุดในโลก นะครับ อีกเจ้าหนึ่ง หมื่นห้าพัน โดยประมาณ อีกเจ้าหนึ่ง หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โดยประมาณ อีกเจ้าหนึ่งอาจจะ สองหมื่น ก็แล้วแต่นะครับ แต่อย่าลืมว่าทางอเมริกา หลังจากที่เขาติดต่อกับทางบริษัทไปแล้วเนี่ย เขาอาจจะมาเปิดซึ่งต้องบวกกำไร อันนั้นลูกค้าต้องเข้าใจ บวกไปอีกประมาณ ห้าสิบ เหรียญ โดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ดังนั้น แปดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ย ผมตีเป็นกลมๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท โดยประมาณ เมื่อของออกแล้ว ตอนนี้ก็มีนักรีวิวอะไรกล่องใหญ่มาก ร่างดาวนี่เท่ากับลูกฟุตบอลเลย แม่งเหมือนลูกนิมิตเลย ฝังลูกนิมิต <laughs> นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ระบบการแปลงร่างไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เนี่ย มันดันออกมาช่วงที่ มันมีงาน Third Party อยู่ค่ายหนึ่ง เปิดตัวมาก่อน ก่อนที่ไอตัวนี้จะออก ตัวนี้เคยเปิดตัวมาว่าจะเป็นชื่อของค่าย Zeta Toy ทำไปทำมาก็เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์หนึ่ง Studio นะครับ ชื่อของมันคือ Cell เอ เค เอ Unicorn ซึ่งตัวนั้นเนี่ย เป็นตัวที่สวยมาก ผมยอมรับเลยว่าตัวนี้สวยกว่าตัวของ Haslab และระบบการแปลงร่างค่อนข้างซับซ้อน วัสดุมีเหล็กหนัก ซึ่งความสูงของเจ้าเซลนะครับ Studio One เนี่ย สี่สิบห้า เซนโดยประมาณ ซึ่งถือว่าใหญ่แหละ โอ้โห แต่มาเจอ Haslab เล่นมาที เจ็ดสิบ เซน โอ้โห หงายท้อง แต่อย่าลืมนะครับ ว่าอิทธิฤทธิ์ของงาน Third Party เนี่ย การเก็บ เปลือกที่เป็นโลก เอ่อ ที่เป็นดาว เขาเก็บเนียนมาก กับของ Haslab ที่ทำออกมา ซ้อน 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 ซึ่งจะมันจะไปกองอยู่ที่ขา และ แบ็คแพ็คหลัง แต่ของ Studio Studio One นะครับ อย่างเนียน ถอดในรูปการ์ตูน จี วัน ปี แปดหก มาแบบค่อนข้างที่จะ สวย อันนี้ผมเทียบให้ให้ดูให้ฟังพูดให้ฟังระหว่างสองตัวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมาเน้นที่อ่ะพอ Haslab ทำออกมา ข้อเสียของเขาก็คือเป็นเปลือกค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ถ้าถ่ายมุมตรงโอเคไม่ว่ากัน แต่เป็นร่างดาวสวยมาก สวยสุดๆนะครับ สวยสุดๆ แล้วก็มี fan-made มามาแก้ระบบการแปลงร่างใหม่ คือไอไม่ชอบเลย เราไม่ชอบเลยที่มันพับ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 มากองอยู่ที่ขา พับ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 มากองอยู่ที่หลัง ถอดแม่งเลย แล้วแยกออกมาเป็นดาวได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งดวง แล้วก็ร่างหุ่นก็ยังยืนอยู่ได้ แต่ต้องขาดบางสิ่งบางอย่างออกไปนะครับ แต่ก็เหมือนคุณได้สอง สองตัวในร่างเดียวก็คือได้ร่างดาว ได้ร่างหุ่น อันนี้เขาก็มีการต้องตอกหมุดออกอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขนะครับ แต่ถามว่าโอเคไหม ผมก็ว่าถ้ายังไงให้มันรวมไว้ดีกว่า จะสวยกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็มีเรื่องราคา ซึ่งพอของออกมาเนี่ย มันกลายเป็นที่ต้องการนะ แล้วผมเชื่อว่าในเมืองไทยเนี่ย มันโดนตัดออเดอร์กันเยอะ ซึ่งซึ่งผมเองก็สั่งไปนะ นะครับ ผมสั่งคือส่วนตัวเนี่ย ผมผมก็จะเก็บ ก็เลยฝากน้องสั่งไปสองตัวนะครับ ผมไม่ได้สั่งเอง ผมฝากน้องสั่งไปสองตัว ทำไมทำมา ผมสั่งไปแล้วเสร็จพอดีมีลูกค้าบอกพี่เจผมอยากได้ บอกพอดีผมสั่งไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอาไปก็ได้ คนละตัวเขาก็โอเคพี่ พอของมาก็มีการมีการแจ้งกันละว่าเฮ้ยทางไทยเนี่ย เจ้านี้โดนตัดนะ เจ้านี้โดนตัดนะ ซึ่งทางผมก็โดนจริงๆ แต่ตอนนี้อ่ะไม่เป็นไรเราบอกลูกค้าไปละคุณลูกค้าขาไปละเอ่อราคานี้เลย คุณโอนให้เขาไปเลย แล้วให้เขาส่งให้คุณเลย ไม่ต้องมาผ่านผม บอกได้ครับพี่เจขอบคุณมาก เอาไปเลย ผมเคยพูดว่าผมจะมารีวิวในในช่องสรุปไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบอ่าเจ้าเซลล์ของ Studio One มากกว่า แล้วก็อนาคตนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็คือพูดง่ายๆว่าของมันออกแล้ว ทาง eBay เขาก็มาเลยครับ ราคาเลยขายเลย สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ห้าหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นเก้า เอ้ย ห้าหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมันเป็นราคาซึ่งมันเวอร์ไปแล้วนะครับ มันเวอร์ไปแล้ว แต่ใครอยากได้ก็สามารถซื้อได้ เพราะว่าเขาอ่านกันแล้วว่าขนาดจะสั่งทำยังต้องระดมทุนนะครับ ต้องรออีกประมาณเกือบสองปี นะครับ ดังนั้นตัวนี้ทางค่ายไม่รีแน่นอน แต่ ผมก็ยังเชื่อว่าอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะ อาจจะทำเป็นสีอื่นไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้ ให้อนาคตเป็นคนตอบ แล้วก็มีหลายๆท่านพอตอนนี้ได้ยูนิคอน แปดพัน ตัวในโลกนี้ได้แล้ว ก็อยากจะให้มันมีคู่ปรับ นะครับ ก็คือไพมัส ซึ่งเป็นดาวเหมือนกัน เป็นดาวไซเบอร์ทอน เป็นดาวไซเบอร์ทอน ซึ่งแปลงร่างเป็นหุ่น ก็คือเจ้าไพมัส คู่ปรับ ของเจ้ายูนิคอน แต่ในปี แปดหก ตอนนั้นมันไม่มี แต่ในถ้าเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู หรืออะไรเนี่ยจะมี นะครับ เขาก็อยากจะให้มีเจ้าไพมัสมายืนเคียงข้างเจ้ายูนิคอน ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวล ดังนั้นต้องลุ้นกัน และตอนนี้เนี่ย ผมถามว่า แปดพัน ตัว ทั่วโลก นะครับ เราตัดทิ้งอีก ที่เกินไปเลย เอา แปดพัน ตัว นะครับ คูณกับ แปดร้อย เหรียญพอ ตัวละ แปดร้อย เหรียญ นะครับ แปดพัน คูณ แปดร้อย เหรียญ คูณ สามสิบ บาท สนนราคาทั้งหมด แปดพัน ตัวก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท สำหรับเจ้ายูนิคอน จาก Haslab ทั่วโลก แปดพัน ตัว ฟันกำไรหน่อๆส่วนกระแสตอนช่วงนี้เศรษฐกิจช่วงนี้ได้ไปรู้เลขกลมๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ มันวัดดวง นะ มันวัดดวง ผมก็เชื่อว่าเขาถ้าเขาขายได้เขาทำออกมาเลย แต่อันเนี้ยเขาคง มันมีเส้นบางๆ เอาดีไม่เอาดีก็กล้ากลัวเอาเฮ้ยโยนหินถามทางไปก่อน ว่าจะมีคนลุยด้วยไหม ทั้งหมดทั้งมวลผมต้องขอ ขอให้เครดิตกับผมว่านะครับ เป็นล้าน แล้วก็ที่จีนด้วย ที่จีนคนเล่น Transformer เยอะมาก อย่าอย่าหาว่าเขาเล่น คือผมเชื่อว่าคนจีนเนี่ย บางทีแม่งไม่เล่นกอล์ฟจริงๆ เพราะอะไร เพราะผมเจอมาคือ มาที่ร้านผมเนี่ย TFBYJ ของจีนเขาไม่เอาเลย เหวยจงเหวยเจียงเลยเขาไม่เอาเลย เขามาหา Masterpiece ซึ่งเป็นของแท้ จากญี่ปุ่น หรือ Masterpiece แท้ๆที่มาขายในบ้านเรา Masterpiece ที่เป็น Masterpiece จี วัน Generation วัน นะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าคนจีนก็สั่งน่าจะเยอะ นะครับ แล้วก็ทางอเมริกาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็มาพูดประวัติความเป็นมากว่าที่จะมาเป็นเจ้า Unicorn ตัวนี้ ได้ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมา แล้วมันมีพลังงานบางอย่าง แล้วสามารถกำเนิด ออกมาได้จริงๆ ฝ่าวิกฤตโควิด ฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจโลก ต่างๆนะครับ ดังนั้นท่านที่ได้ไปครอบครอง ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วย แล้วก็ของเล่นนะครับ อย่าไปซีเรียสมัน อย่าไปคิดว่าเราซื้อวันนี้ หมื่นห้า หมื่นเจ็ด สองหมื่น แล้วมันอนาคตจะขายได้ สี่หมื่น ห้าหมื่น อันนั้นไม่ใช่ความสุขของเรานะครับ ความสุขของเราคือเราได้มันมาเราเล่น หรือไม่เล่นก็ได้ แค่มันอยู่ในกล่องแล้วนั่งมองแล้วอมยิ้ม นะครับ อันนี้คือความสุขของเรา อย่าให้มันมามีเรื่อง เงินเข้ามา อันนี้ต้องขึ้นราคา อะไรประมาณนี้ มันจะไม่สนุก แล้วก็ คนที่ในเมืองไทยผมเชื่อว่า ไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยตัวนะครับ ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ได้ ที่ผู้ที่ครอบครองเจ้า Unicorn จากค่าย Hasbro Haslab นี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ รับชมนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แจ้งกดว่ากระดิ่งแล้วก็กดว่าทั้งหมด มันจะได้แจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม